ความไม่แน่นอนของกาลเวลา
สวัสดีค่ะคุณเต๋อหยง
พี่เฉินอยู่หรือเปล่า
อยู่ค่ะเดี๋ยวหลินจะไปเรียนท่านทราบรอสักครู่นะคะ
นี่ ถามจริงๆเถอะนะ ฉันมันน่ารังเกียจมากนะหรอคุณถึงไม่อยากแต่งงานกับฉันอะ
เปล่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่การแต่งงานเนี่ยมันคือเรื่องของความรัก แต่เราสองคนไม่ได้รักกันแต่งงานกันไปเดี๋ยวก็ต้องเลิกกัน นี่และอีกอย่างหนึ่งผมเป็นผู้ชายผมไม่เท่าไหร่หรอกแต่คุณเป็นผู้หญิงนี่ผู้หญิงเป็นม่ายเนี่ย มันเรื่องใหญ่นะคุณ
โอ๊ย ไม่ต้องพูดมากได้ไหมเรื่องแค่นี้ฉันเข้าใจแต่คนที่คุณต้องอธิบายให้ฟังอะพี่ชายฉันนู่น
ถ้าอย่างนั้น เราต้องจับมือกันแล้วก็ยืนยันกับเขาเลยว่าเราสองคนยังไงก็จะไม่แต่งงานกัน
ลองดูก็แล้วกัน
เชิญค่ะ
คุณเดี๋ยวก่อน
อะไร
ห้ามเปลี่ยนใจนะ
เฮ้ยรู้แล้วนะว่าคุณไม่ได้รักฉันไม่ต้องย้ำก็ได้
จะยืนทำไมเรามานั่งสิ ไงล่ะ จะมาเร่งงานแต่งงานให้มันเร็วขึ้นเลย
คือ เราสองคนตกลงกันแล้ว ว่า เราจะไม่แต่งงานกัน
นี่ คุณเห็นน้องสาวผมเป็นอะไรฮะ อยู่กันสองต่อสองทั้งคืนเนี่ย ไม่คิดจะ รับผิดชอบหน่อยเหรอฮะ
คือเราปรึกษากันแล้ว ว่าเราจะไม่แต่งงานกัน มันคงไม่ดีแน่ถ้า เราต้องแต่งงานกันโดยที่คนทั้งสองคนไม่เต็มใจ แล้วก็ อีกไม่นานเราก็ต้องเลิกกันอยู่ดีเพราะ แล้วถ้ามีลูกลูกก็จะกลายเป็นเด็กมีปัญหาด้วย
ไม่คิดบ้างเหรอว่าคุณกับน้องสาวผมเนี่ย เป็นเนื้อคู่อะไรแบบนี้
มันเป็นไปไม่ได้ คุณเองก็รู้ว่าผมมีคนรักอยู่แล้ว
แล้ว เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่าล่ะ
แต่หยง ช่วยพูดหน่อยดิ
พี่เฉินคะ แต่ยงว่าเราล้มงานแต่งงานครั้งนี้ก่อนก็ได้นะคะ คงยังไม่มีใครรู้เรื่องหรอก
ไม่ได้หรอก พี่บอกญาติผู้ใหญ่ไปหมดแล้ว
แต่ผมกับเต๋อหยงนี่เราเพิ่งรู้จักกันนะครับ
คือ ทำความรู้จักกันซะสิ เวลายังมีไม่ใช่เหรอ
คุณพาผมมาที่นี่ทำไม
ก็เพื่อให้คุณมารู้จักกับเตยยงให้มากขึ้นไง ทีหลังจะได้ไม่ต้องแอบเข้ามาอีก
นี่คุณรู้ด้วยเหรอ
ผมรู้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคุณ
จะบอกว่าตัวเองเป็น Mafia ขาใหญ่ว่างั้น
ยง พาว่าที่เจ้าบ่าวของเราเนี่ย ไปดูรอบๆบ้านไป เขาจะได้รู้จักเอาไว้เพราะอีกไม่นานเนี่ยเขาต้องย้ายเข้ามาอยู่กับเราแล้ว
เฮ้ยผมไม่มีทางนี่
ทำตามที่พี่เฉินบอกก่อนเถอะเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังมานี่ มานี่
เจ้านายครับ นี่เจ้านายคิดจะมัดมือชกคู่นี้จริงๆครับ
จริงสิ ถ้ามันเป็นความสุขของยง
นี่ไงจะได้กำจัดคู่แข่งไปด้วยไงทีเดียวสองเด้งปะทูเอ้ย
นี่แกฉลาดนะเนี่ย
อันนี้ผู้ฉลาดอยู่แล้ว
ไม่ใช่ ถ้าฉันอยากจะได้หัวใจของผู้หญิงสักคน ฉันจะต้องได้หัวใจของเขามาด้วยตัวของฉันเอง อาเม่
ค่ะเจ้านาย
วันนี้จัดโต๊ะใหญ่ด้วยนะ ฉันจะเรียกว่าที่น้องเขยฉัน
ว่าที่น้องเขย คุณเต๋อหยงจะแต่งงานเหรอคะ คุณเต๋อหยงจะแต่งงานกับใครอะพี่บอล
เดี๋ยวก็รู้เองนะ
หูยบอกหน่อยสิ
เรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่เกี่ยว โอ้โหเหยอะไรอ่ะ นี่คุณมันใช่จะไปกันใหญ่แล้วนะ
นี่ฉันก็พยายามแล้วแต่พี่เฉินเขาไม่ยอม คุณก็เห็นกับตาได้ยินกับหูแล้วไง
โอ้แล้วผมจะทำยังไงนี่ชีวิตผมทั้งชีวิตนะคุณ
นี่ชีวิตคุณคนเดียวหรือไงคะ
โอเคโอเค งั้นเรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่า เราสองคนจะทำยังไงที่จะได้ไม่ต้องแต่งงานกันนะ
ฉันไม่รู้อะไรด้วยเล่า
เฮ้ยคุณต้องรู้สิ นี่ไม่ใช่เพราะคุณพาผมไปที่คอนโดชีวิตผมถึงเป็นแบบเนี้ย
แล้วใครใช้คุณเมาล่ะ
โอเค เราสองคนก็ต่างผิดพอๆกันแต่จะผิดมากไปกว่านี้เราต้องแต่งงานกัน
นี่ถ้าฉันเนี่ยเป็นยายผักบุ้งป่านนี้คุณคงกระโดดโลดเต้นดีใจไปแล้วใช่ไหม
ผักบุ้ง จริงสิ ถ้าผมเข้านอกออกในบ้านคุณได้ผมก็ได้เจอผักบุ้งบ่อยๆขอบคุณมากนะเต๋อหยงที่ทำให้ผมคิดอะไรดีๆได้ คุณน่ารักจริงๆคุณรู้ตัวไหม ผมจะพยายามมาหาคุณทุกวันเลยนะ ขอบคุณมากนะ
ดูท่าทางเขารักกันดีนะ
ใครอะคะ
ว่าที่เจ้าบ่าวของยงน่ะ
เต๋อหยงจะแต่งงานแล้วเหรอคะ
ใช่ ผมกล่าวว่าจะจัดงานแต่งงานให้เขาอาทิตย์หน้านี้แล้วล่ะ
ทำไมมันถึงได้กระทันหันแบบนี้ล่ะคะ
ก็ พอดีมันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะ ยังไงฝ่ายเราก็เป็นผู้หญิงถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะลำบาก
ท้องเหรอคะ
ก็ไม่รู้สิ แต่ผมก็เลยกันไว้ก่อนแล้วแหละ แต่ยังไงเย็นนี้เนี่ยคุณก็แต่งตัวให้สวยๆกันแล้วกัน ผมจะแนะนำให้คุณได้รู้จักกับว่าที่เจ้าบ่าวของยง
ฉันต้องอยู่ด้วยเหรอคะ
ต้องอยู่สิ ซ้อมเอาไว้ก่อน เพราะอีกหน่อยเนี่ยคุณก็ต้องออกงานในฐานะภรรยาของผมไง
แล้วคุณลิลลี่ล่ะคะ
ผมจะแต่งกับลิลลี่ได้ยังไงล่ะ ถ้าผมแต่งงานกับคุณ